เออถ้าแต่งตัวอาบน้ำมา
ไปดูนะคะเขาเมาอะไรกัน เมื่อกี้ก็เทยโชว์ค่ะดีนะคะโชว์เสร็จแล้วอะ
วันนี้ก็ไปกับสัตว์
เขาทะเลาะกันค่ะ ทะเลาะกัน <laughs> ไงคะเอาขี้ปลา
น่ากลัวมาก
แต่ดีกระเทยโชว์เสร็จแล้ว เอาขี้ปลากลางงานเลยอะ
มีคนโรคจิตค่ะสงสัยเขาได้ยินกระเทยเขาเห็นกระเทยโชว์นะคะเขาไปแล้วขี้ใส่ถุงเหมือนบ้านเราขี้ใส่ถุงเสร็จแล้วก็โยนมาจากเวทีค่ะดีนะดีนะกระเทยโชว์เสร็จแล้วโอ๊ยน่ากลัวมากเอีย
ไม่ของเราปะใช่ น่าอ่ะ
ใช
สกปรก่ ดี บ้าโรคจิตไอ้คนทำอ่ะน่ากลัว
อืม
น่าอาย
โชคดีที่กระเทยโชว์เสร็จแล้ว สงสัยมันเห็นกระเทยแต่งตัวโป๊เกิน
ถ้างั้นกันเลยมันปากดี
สงสัยกระเทยสวยจัด
โอ้ ยพุทโธธรรมโมสังโฆค่ะเกิดมาไม่เคยพูด
ดอกกี้อ่ะ
แล้วขี้คือขี้ใหญ่มากเยอะมากใส่ถุงกอบแก๊บอะแล้วปลาโดนอะไรไหมปลาโดนร้านรองเท้าน่าสงสารร้านรองเท้า
แล้วพี่สีเหลืองๆมีเม็ดพริกอ่ะ
อันนี้
มีใบโหระพา มีใบกะเพราอ่ะพี่อ่ะ ใครควรอ่ะ อันนี้คือ วัยรุ่น 10 ปี
ให้หวานค่ะ
เป็นนักเรียนไม่ถึงกับวัยรุ่น
ค่ะ นักเรียนสมอล่ะเดี๋ยวสมอไม่คือ ไป
ไอ้อ้วน ไม่ชอบหมี่ค่ะหมี่หายไป มีหมี่ปะ
ไม่แว่ได้
เห็นหมี่ไหม
แว่ได้ว่าคนทำ ซึ่งที่อะค่ะมีเม็ดข้าวโพดอ่ะแล้วก็
อันนี้ไม่จบค่ะ
มีเม็ดผักอ่ะซึ่ง ที่อ่ะ อันนี้
นี่สงสัยมากเลยค่ะมันเป็นเพราะสาเหตุเพราะกระเทยหรือว่าเป็นเพราะอะไร
แต่นี้สงสัยกว่าทำไมใบเตยถึงรู้ว่ามีขี้มีเม็ดผัก นี่อันนี้สงสัยกว่า
เวอร์เกินไปแต่ก็เวอร์เกิน
มีเม็ดข้าวโพดอ่ะ
เราไม่ห่วงอะไรค่ะเพราะน้องมีของ
ดูของกิน
สีแจ่มจังเลยโทรศัพท์ไม่แคร์ค่ะของ
นี่ค่ะบ้านเมืองตึกบ้านช่องฮีหมอยเกยแตก
ตายครับ
นี่จุดเกิดเหตุเนี่ยตึกเนี่ย
นี่ค่ะตึกนี้ค่ะ
จุดเกิดเหตุ
จุดสองค่ะ
ข้างบนค่ะ
ชั้นบนเลย
ชั้นบนเขาเหวี่ยงขี้ลงมาค่ะ
โอ้ยบอกแล้วทำไมไม่บอกไม่ไปรับแล้วไม่รอ
ลอยกลัวน้ำกลัวกลัวกลัว
ถ้าเรายืนใกล้เหมือน จริง ดอกแล้วยืนอยู่ standby หลังเวทีเนี้ยมันถ้ามันโยนลงมาอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
มาแล้วเหรอ
นี่คือเหล่าปัญญา
มาแล้ว
นี่คือเนี่ยค่ะบอสเรา
นาย
เจ้านายผู้หญิงอันนี้คือคนช่วย เป็นลูกมือ
แอบลินปูนกันเบา
ซึ่งเป็นขี้แต่ผัวมันแบบอยู่ได้เห็นหน้าผัวมันเหี้ยมาก
ไม่จบนะ อันนี้คือไม่จบอันนี้คือมันคือ
มาอีกแล้วค่ะเขาติดใจเลยเอ่ยดูนะคะ
ฮะ
มาแล้วจ้า
ที่อะไรมา ที่อะไร
ใครเข้ารอบคิตตี้เข้ารอบ
他说能不能给你拍照？
อ้าวคิตตี้จะกินหมี่ค่ะ คิตตี้จะกินหมี่แล้วค่ะ
กินด้วย
เธอบอกรู้ไหมเขาคุยอะไรกันเขาบอกว่าเธอมีตังค์ไหมแล้วเราคิตตี้เราคนเนี้ยก็เลยบอกว่าเรามีเงินเยอะมากเดี๋ยวเราซองเธออยากได้อะไรบอกมาเธอชอบซองค่ะ
ผู้ชายค่ะ
เธอถามอยากครบไหมมีครบไหมอะไรเงี้ยก็เลยบอกครบครบที่แปลว่ามีทุกอย่างไม่ได้แปลว่าอยากครบ
ตลอด ไม่ซอง
จ้ะเธอออกกล้องแล้วจ้ะเธออยาก
ไม่ซอง
เออ นานไปแล้ว
รอรถยังค่ะเบื่อละ ซึ่งไม่เข้าใจอ่ะขี้อ่ะ
ขี้มันคือขี้อ่ะ
มี ผักอ่ะ
มันคือขี้
ยังงงเนี่ยอ่ะ
ยังงงอยู่เลยมันคือขี้นั่นแหละ แจกเลยแล้วทุกคนเลย
สีเสื้อ
สีเสื้อแจ่มมากเลยอ่ะ
เขาอยู่ในกล้องอ่ะ
เออ แล้วตัวใหญ่เลยค่ะใส่กัน
โอเค
นี่ดันฝุ่นไปไหนอ่ะ
โอเคเนาะ แค่นี้แหละให้ดูกันนิดๆหน่อยๆเพียวๆเรียงๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย
แล้วของเรา
บ๊ายบายก่อน
ซึ่งเป็นขี้อ่ะไม่เข้าใจ ชมไม่จบอ่ะ ชมเวอร์สุด เวอร์ เวอร์มาก ซึ่งเป็นขี้อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
คำเตือน
ดารา
คำเตือนนะคะห้ามดูคลิปนี้เวลากินข้าวหรือกินอะไรค่ะโอเคบ๊ายบาย
ซึ่งเป็นขี้